สวัสดีครับมาพบกับรายการเอนกเกษตรพอเพียงครับวันนี้มาแล้วครับเราจะมาสอนวิธีการปลูกผักสลัดยังไงครับที่จะให้ได้ผลรับประทานนะครับในสำหรับคนที่มีพื้นที่น้อยนะครับสำหรับคนที่อยู่บ้านตามอพาร์ตเมนต์ห้องเช่า หรือคอนโดต่างๆนะครับก็สามารถปลูกผักสลัดเอาไว้รับประทานเองได้ง่ายๆเลยครับเดี๋ยวไปติดตามชมกันเลยครับผม
ครับก่อนอื่นนะครับเราจะมีการเพาะต้นกล้านะครับเราจะเอาเมล็ดเพาะไว้ในกล่องโฟมนะครับใส่กระดาษทิชชู่ไว้แล้วปิดฝาพรมน้ำเอาไว้2คืนนะครับพอคืนที่3เราเปิดมาให้รับแสงนะครับพอรับแสงเสร็จจะเห็นใบนะครับเริ่มออกใบอ่อนๆนะครับแล้วก็มีรากเล็กๆนะครับ และเรานำต้นอ่อนลงชำในหลุมเพาะกล้าของเรานะครับที่เราเตรียมเอาไว้ด้วยมูลไส้เดือนนะครับ เพาะเอาไว้7วันนะครับจะเห็นใบอ่อนออกมานะครับ2ใบ3ใบนะครับ พอ8ถึง14วันนะครับใบอ่อนจะออกมาเป็น4ใบแล้วนะครับคอยติดตามชมกันเลย นี่ครับ14วันนะครับใบจะเป็น4ใบทันทีนะครับเตรียมตัวนะครับวันที่15ผมก็จะย้ายลงกระถางใหญ่แล้วนะครับ ในกระถางใหญ่นะครับผมจะเตรียมดินด้วย ขี้วัวนะครับขี้วัวหมักแล้วนะครับกับดินผสมนะครับผสมลงไปแล้วก็มีมูลไส้เดือนด้วยนะครับ เพื่อจะได้สารอาหารอย่างเต็มที่นะครับ เสร็จแล้วผมก็เอาต้นกล้าลงกระถางใหญ่ได้เลยนะครับ เสร็จแล้วผมก็จะเอาฟางมาคลุมดินเอาไว้นะครับเพื่อรักษาความชื้นครับช่วงนี้อากาศร้อนมากครับเราต้องรักษาความชื้นให้กับต้นกล้าผักสลัดเรานะครับตอนนี้อายุได้ 16-17 วันแล้วครับ พอต้นกล้าผักสลัดผมอายุถึง30วันเมื่อไหร่ผมถึงจะนำปุ๋ยมาใส่นะครับปุ๋ยที่ใส่ก็คือปุ๋ยคอกก็ได้ปุ๋ยหมักก็ได้ครับมูลไส้เดือนก็ได้ครับ ส่วนผมจะนำปุ๋ยคอกปุ๋ยหมักและมูลไส้เดือนมาผสมรวมกันครับ แล้วใส่น้ำหมักปลาไปด้วยครับคลุกเคล้าครับแล้วใส่ลงไปที่ผักสลัดผมนะครับ พอผักได้รับปุ๋ยแล้วครับผักเขาจะใบเด้งน่ารับประทานมากเลยครับแต่ยังอายุไม่ถึงพอที่จะรับประทานได้นะครับต้องรอให้ครบ45วันก่อนครับถึงจะรับประทานได้ครับแต่ถ้าเกินจากนั้น60วันนะครับผักจะขมทันทีแต่ผมมีวิธีแก้ติดตามชมกันเลยครับ
ครับผักสลัดนะครับที่เกินอายุแล้วนะครับจะมีรสชาติขมนะครับเพราะว่าเขาเริ่มแก่ครับพอเริ่มแก่ยางเขาจะเริ่มขมเวลาเราชิมรสชาติแล้วมันคือขม เราต้องมีวิธีแก้ครับผมศึกษามาแล้วก็ลองทำดูนะครับเราก็เลยได้วิธีแก้ไขนะครับเดี๋ยวเราไปติดตามชมกันเลยนะครับคนที่ยังไม่ได้กดไลค์นะครับผมช่วยกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจนะครับและคนที่ยังไม่ได้กดติดตามนะครับช่วยกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับทำคลิปต่อๆไปนะครับเดี๋ยวผมมีอะไรที่ทดลองได้แล้วก็จะมาบอกกล่าวพี่น้องกันนะครับผมเพื่อนๆขอให้ ทำตามกันเลยครับ ครับผมมาดูวิธีการทำให้ผักสลัดหวานกันนะครับ มีอุปกรณ์ดังนี้ครับไม่ยากครับหาได้ตามบ้านเราเองครับผมอันนี้คือ ขี้เถ้าถ่านครับนี่ครับให้ดูครับขี้เถ้าถ่าน ที่เราหุงข้าวหรือทำกับข้าวย่างหมูย่างไก่นะครับ นี่คือเป็นขี้เถ้าครับตักมาจากเตาเลยครับผม นี่ครับไม่ได้ยากอะไรเลยครับ เนี่ยตัวนี้แหละเป็นตัวที่มีโพแทสเซียมครับ นะครับสูงครับมันทำให้ผักหวานนะครับผม เราจะมีไนโตรเจนฟอสฟอรัสโพแทสเซียมนะครับผม นี่ครับนี่คือโพแทสเซียมล้วนๆเลยนะครับ แล้วเราก็จะมา ผสมนะครับไม่ยากครับเดี๋ยวเราจะลอง เอาขี้เถ้าถ่านนะครับใส่ไป สัก5ช้อนโต๊ะนะครับใส่ภาชนะ1 2 3 4 5ครับ นี่ครับพอเราใส่เสร็จ5ช้อนโต๊ะแล้วเราก็มาใส่ น้ำเลยนะครับ ใส่น้ำเลย เราใส่น้ำไปปุ๊บเราแช่ไว้1คืนครับ นี่ครับเราแช่ไว้1คืน คนให้เข้ากัน ครับแล้วก็เอาน้ำขี้เถ้านะครับแช่ไว้1คืนครับ นี่ครับ จะเป็นอย่างนี้ครับไม่ใช่กาแฟนะครับผม นี่คือน้ำขี้เถ้านะครับเราแช่ไว้1คืนแล้วเราค่อยมาราดรดต้นผักเรานะครับ ต้นผักเราจากที่ขมๆจะกลายเป็นหวานทันทีครับแล้วลองดูครับผมลองแล้วนะครับได้ผลจริงนะครับ ครับ อย่าลืมนะครับคนที่ยังไม่ได้กดไลค์นะครับช่วยกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจนะครับให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะครับผม ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ นี่นะครับน้ำขี้เถ้าครับที่ครบ1คืนที่เราได้ ใส่ค้างทิ้งเอาไว้นะครับแล้วเราก็เอาไปราดรดผักของเราได้เลยนะครับนี่วิธีการราดก็ง่ายๆครับราดไปเลยครับ ไม่มีอะไรมากมายเทไปเลย เทไปเลย บางทีผมก็ใส่ตัวขี้เถ้าลงไปเลยครับเราไม่ได้กรองนะครับแล้วก็เทได้เลยไม่เป็นไรครับ ผักสลัดเราจะหวานเจี๊ยบครับผมลองทำตามมาดูครับได้ผลจริงครับผม